อื้อหือใกล้เข้าสู่การแข่งขันคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ แข่งขันที่ประเทศโปแลนด์ โอเค สาวไทยก็บินไปถึงประเทศโปแลนด์แล้วแหละ แล้วก็ได้ทำการฝึกซ้อม ปรับสภาพร่างกายแล้วในหลายๆคนเลยแหละ ต้องบอกว่าการแข่งขันคัดโอลิมปิกรอบนี้ แอดมินเองก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเจเจ นุศรา ต้อมคำมาช่วยทีม อันนี้สาระเลยนะ เพราะว่าเจเจกับพรพรรณคือสองคนนี้ใครก็ได้ลงสนามนะ ดูที่คู่แข่งนะครับ ว่าคู่แข่งจะจับจังหวะใครไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ นุศราลง พรพรรณลง ใครก็ได้นะครับ ตื่นเต้นมากวันที่ สิบหก นี้มันอย่างแน่นอน เชียร์หมดใจนะครับ สำหรับการแข่งขันคัดโอลิมปิก วันนี้แอดมินก็มีการฝึกซ้อมมาฝากทุกคนกันเป็นคลิปสั้นๆ ไฮไลท์น่ารักน่ารักมาฝากให้หายคิดถึงกัน แล้วเจอกันครับ แมตช์แรกไทยกับเยอรมัน สิบหก กันยายนนี้ จัดไปครับ
รับเสิร์ฟเว้ยรับเสิร์ฟเว้ย